หาไป ยายหาถามเอาหาไม่ค่อยเห็น ถามเอา
ก็หนูยังไม่เจอพี่สาวไงวันนั้นนะหนูจะถามพี่สาวเหมือนกันเลยว่าหลังจากนั้นเป็นไงมั่ง ไม่เจอไงก็เลย
ที่อย่างนั้น
โอ้ยยายกลัวไอ้มาสาต้องให้ผู้ใหญ่ไปรับ
แล้วอ่ะ ยายก็กลัวเขากลัวเขาก็ให้ลูกไปตามผู้ใหญ่ไปรับยาย แล้วก็เอาตำรวจไปข่มยายก็กลัวเขา กลัวพระเอา โอ้ยนี่แบบ
เคยก่อนหน้านี้เราอยู่ที่นั่นมาหลายปีแล้วใช่ไหม
10 ปี
ค่ะ 10 ปีครับ
นี่บอกว่าอยู่นี่โล่งใจดีใจ
ก็ เสียใจอะโดนไล่
ก็เลี้ยงลูกเขามาด้วยกันนะ
แล้วลูกก็เตงก็เตง ยายคิด
แล้วหนูจะทำยังไงต่อลูก คิดคาดหวังอะไรยังไงไหมลูกอยากมีงาน
ก็อยากให้มีคนมาช่วยครับ
ญาติพี่น้องไม่มีแล้วเหรอลูก
ไม่มี
ไม่มีครับ
มีแต่จนลูก
มีก็พอมีพวกกินอย่างเงี้ยไปวันๆเนี้ย
หลังที่ผมได้ทราบเรื่องผมก็เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ได้ช่วยเหลือ แกออกมานะครับ ก็ได้พาแกมา ที่นี่นะครับ แล้วก็ทางพวกเราก็ได้ชาวบ้านและ ผู้นำท้องถิ่นก็ได้ช่วยกันนะครับ ไปตัดไม้เลี้ยงมาปลูกเพิงให้แกได้อาศัยอยู่ชั่วคราวนะครับ ก็วิงวอนผู้ ใจบุญนะครับ ก็ช่วยบริจาคนะครับ สร้างที่พักอาศัยที่ถาวรนะครับ มั่นคงให้แกสักหน่อยนะครับ เพราะว่านี่ก็ถ้าฝนตกมาก็คงจะไม่คุ้มฟ้าคุ้มฝนนะครับ ก็ฝาก ถึงผู้ใจบุญนะครับ ช่วยบริจาคนะครับ ให้แกได้ มีที่อยู่อาศัยคุ้มแดดคุ้มฝนนะครับ ตัดนาน ถ้าตัดได้มันตัดนั่นต้นใหญ่ตัดไม่ไหว